แสดงความเคารพผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ตรงหน้า วัดยับ ยกอก อึ๊บ กระผมพันตำรวจตรีรัฐพงศ์อินสว่างสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบางปะมา นำกำลังพลมากระทำพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมช่วงก่อนการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ยอดกำลังประกอบด้วยข้าราชการตำรวจทหารฝ่ายปกครองและสมาชิกภาคีเครือข่ายมีจำนวนยอด250นายยานพาหนะ50คันครับ
กวาดล้างอาชญากรรม ในห่วงวันที่ 11 ถึง 20 พฤศจิกายน 2564 เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งและลดอาชญากรรมที่อาจจะเกิดขึ้น ในการนี้ตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี จึงได้จัดให้มีการปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในช่วงก่อนการเลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบล 2564 ในวันนี้วันพุธที่ 10 พฤศจิกายน 2564 เวลา 17 นาฬิกา โดยมีกำลังพลประกอบด้วย ทหาร ฝ่ายปกครอง คณะกรรมการการเลือกตั้ง ข้าราชการตำรวจ รวมกำลังพลลงพิธีในทั้งสิ้น 250 นาย และสถานีตำรวจภูธรในจังหวัด ตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีอีก 11 สถานี ดำเนินการปล่อยแถวพร้อมกันณที่ตั้งหน่วย บัดนี้ผู้เข้าร่วมพิธีพร้อมแล้ว เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติหน้าที่และอาสาสมัครต่างๆ ที่มาช่วยเหลือการปฏิบัติของตำรวจ กระผมขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้กรุณากล่าวให้โอวาทและปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในช่วงก่อนการเลือกตั้ง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล และนายกองค์การบริหารส่วนตำบล 2564 ตามลำดับขอเรียนเชิญครับกระผม
ท่านรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 7ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรจังหวัดสุพรรณบุรี รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านปลัดจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านป้องกันจังหวัดสุพรรณบุรี นายอำเภอเมือง สุพรรณบุรี ผู้แทนสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุพรรณบุรี ผู้แทนสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง หัวหน้าสถานีตำรวจ ในสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรี ท่านผู้มีเกียรติและกำลัง ตำรวจทหารเจ้าหน้าที่หน่วยต่างๆสมาชิกอาสาสมัครทุกๆท่านครับ ผมรู้สึกมีความยินดีและเป็นเกียรตินะครับที่ได้มาร่วม ปล่อยแถว เพื่อ ป้องกันกวาดล้างอาชญากรรมในช่วงก่อนการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ที่จะมีขึ้นในวันที่ 28 พฤศจิกายน 2564 นี้นะครับ ตาม ที่เคยผ่านมาในช่วงของการก่อนการเลือกตั้ง ก็จะมีคดีมีอาชญากรรมเกิดขึ้น สูงกว่าในช่วงเวลาปกติ และในช่วงนี้โดยเฉพาะบางพื้นที่เราประสบอุทกภัย พี่น้องประชาชนบางส่วน ต้องละทิ้งบ้านเรือน ขึ้นไปพักอาศัยอยู่ในที่ที่ปลอดภัย อันนี้ก็ต้อง ถือว่าได้ รับการดูแลจากทางเจ้าที่ฝ่ายรัฐด้วยนะครับการที่ทางตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีได้ระดมหลายๆหน่วยงานมาร่วมกันในการกวาดล้างอาชญากรรมก่อนการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่ง ที่คิดว่าจะมีประโยชน์สร้างความอบอุ่นใจให้กับพี่น้องประชาชนในส่วนที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเขตของอำเภอบางปะมาและอำเภอสองพี่น้อง การจัดพิธีปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม ในช่วงก่อนการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ในวันนี้เป็นการกวาดล้างอาชญากรรมเพื่อสร้างความเชื่อมั่น ความปลอดภัย และสร้างความอบอุ่นใจให้กับประชาชนในการออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งในวันอาทิตย์ที่ 28 พฤศจิกายน 2564 ผมขอให้ทุกท่านตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ด้วยความตั้งมั่นอยู่ในระเบียบวินัยกฎหมาย และกระทำการด้วยความไม่ประมาท รวมทั้งขอขอบคุณข้าราชการตำรวจ ทหาร ฝ่ายปกครอง ทุกนาย ท่านผู้มีเกียรติที่เสียสละเวลามาร่วมปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้ เพื่อประโยชน์สุขส่วนรวม สืบไป สุดท้ายนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดดลบันดาลให้ท่านทั้งหลาย ปฏิบัติหน้าที่ ด้วยความปลอดภัย บรรลุตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรมในช่วงก่อนการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลและนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปี 2564 ณ บัดนี้ขอบคุณครับ
แสดงความเคารพผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ตรงหน้าวันนี้ครับ ยกอกอึ๊บ มือลง
เราเชื่อพร้อมทั้งเลือดเราพลีเอาชีวิตของเราเข้าแลกมาเพื่อให้ประชาดำรงสุขสถาพรชัย
ไม่ยอมเป็นมิตร
ผู้ผิดกฎหมาย กล้าตายเรื่อยมาเนื้อของเราเราเชื่อพร้อมทั้งเลือดเราพลีเอาชีวิตของเราเข้าแลกมาเพื่อให้ประชาดำรงสุขสถาพรชัย เกิดมาแล้วต้องตาย
ชาติชายเอาไว้ลายตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าหนใด เป็นมิตรด้วยดวงจิตสดใส เราอยู่ในประชาอุ่นใจทั่วกัน ปราบภัยและขอพรให้เข็ดขาม เราปราบปรามเสริมความสุขสันต์ เหล็กที่แกร่งกล้านั้น เราฝึกกายาทุกวันแข็งกว่าเหล็กนั้นตำรวจไทย
ชาติชายเอาไว้ลายตำรวจไทย ช่วยประชาไม่ว่าหนไหน เป็นมิตรด้วยดวงจิตสดใส เราอยู่ในประชาอุ่นใจทั่วกัน ปราบภัยและขอพานให้เข็ดขลาบ เราปราบปรามเสริมความสุขสันต์ เหล็กที่แกร่งกล้านั้นเราฝึกกายาทุกวันแข็งกว่าเหล็กนั้นตำรวจไทย